ค่ะ บ้านแบบโอเคมากๆเลย เห็นไหม ต้นไม้ก็สวย ดอกอันนี้ดอกข่าเยอะ เอาไปทำน้ำก๋วยเตี๋ยวอร่อย มันจะกลิ่นตะแงดตะแงดหน่อย หลังคาอ้าอีกละ ต้องซ่อมหน่อย เนี่ยหนึ่งร้อยบาท เงินหนึ่งร้อยบาทจ้างตัดหญ้าแบบ คุ้มมากอะ ตัดเองนี่แบบเมื่อยมากเลย โอ้ คุ้มสุดๆ ชอบมากเลย ขอบคุณมากค่ะ เห็นไหมได้ลานสวยๆ ขอบคุณพระเจ้าที่ ได้ลานสวยๆเลย เขาตัดโอเคมากเลย เห็นไหม โอ้ เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก ขอบคุณพ่อไทยตัดหญ้าให้สะอาดสะอ้านกลับมาแบบ อื้อหือ หนุ่มน้อย หนุ่มน้อย โอ้ย หนุ่มน้อยแสนสุข เดี๋ยวค่อยกินขนม เดี๋ยวเจ๊กลับมาก่อนแป๊บนึง เจ๊ไปซื้อของกัน หนุ่มน้อยแสนสุขของเรานี่ หนุ่มน้อยแสนสุข สาวน้อยดูบ้านให้